ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอน้อมระลึกถึงคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราได้น้อมนำธรรมะนำเสนอในเรื่องอานิสงส์ของการสวดมนต์ สมเด็จโตต่อสู้กับคุณไสย โดนลองของ ระหว่างธุดงค์ในเขตดงพญาไฟ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ขออัญเชิญบุญบารมีของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังที่กดติดตาม กดไลค์ แสดงความคิดเห็น และที่ท่านกำลังรับฟังในขณะนี้ มีความสุขสวัสดี อยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภ สมหวังดังที่ท่านปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ สาธุ ขอน้อมนำโอวาทธรรมคำสอน สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ว่า ลูกเอ๋ย ก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตน ลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิเช่นนั้น เจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวขอยืมมาจนล้นตัว เมื่อทำบุญกุศลได้ บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า มันสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดิน ก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี หรือที่นิยมเรียกท่านว่า สมเด็จโต หลวงปู่โต หรือสมเด็จวัดระฆัง ท่านเป็นพระสงฆ์มหานิกาย เป็นพระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับความนิยมนับถืออย่างมากในประเทศไทย และท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ในสมัยรัชกาลที่สี่ถึงที่ห้าค่ะ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นับเป็นพระเกจิเถราจารย์ ผู้มีปฏิปทาจริยาวัตรน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไป มาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณค่าทางด้านวิชาคาถาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัตถุมงคล พระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นพุทธบูชา ด้วยปฏิปทาจริยวัตรและคุณวิเศษอัศจรรย์ของท่าน ทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทย เคารพนับถือว่าท่านเป็นอมตะเถราจารย์ รูปหนึ่งของเมืองไทย และมีผู้คนนับถือจำนวนมากในปัจจุบันนี้ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี หรือสมเด็จโต ท่านได้แสดงธรรมเทศนา เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ อัศจรรย์มากมายเกี่ยวกับตัวท่าน ในขณะที่ท่านออกธุดงค์อยู่นั้น ทำให้ท่านได้เห็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ด้วยตัวท่านเอง ในสมัยที่ท่านได้ออกธุดงค์ในป่าเป็นเวลา สิบห้า ปี โดยอาศัยอยู่ในเขตดงพญาไฟ ซึ่งเป็นเขตที่อยู่ใกล้ชายแดนของประเทศเขมร ในสมัยนั้นเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์และพูดผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถาและเล่นคุณไสยกันอยู่อย่างมากมายในอาณาบริเวณชายแดนแห่งประเทศสยามหรือประเทศไทยในตอนนั้น ในสมัยนั้นสมเด็จโตท่านได้เดินธุดงค์เพียงลำพัง ในช่วงนั้นท่านยังไม่ได้ศึกษาในพระเวทมนต์คาถาอาคมอันใดเลย นอกจากคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งมีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอยึดมั่นพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระธรรมเป็นที่พึ่ง พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แต่ไม่ว่าเวลาสมเด็จโต ท่านไปที่แห่งหนตำบลใด ท่านก็จะกล่าวเพียงคำนี้ตลอดเวลาของจิตอันเป็นที่พึ่งของท่าน ต่อมาท่านได้เดินทางเข้าสู่หมู่บ้านชายแดนแห่งประเทศสยาม ซึ่งก็คือประเทศไทยในปัจจุบันนี้ ในดงพญาไฟขณะนั้นในหมู่บ้านมีชาวบ้านอาศัยอยู่เพียงเล็กน้อย สมเด็จโต ท่านได้ปักกลดอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน มีชาวบ้านนำอาหารมาถวายตามกำลังที่เขาพอจะทำได้ และเมื่อเห็นพระภิกษุมาปรากฏในที่แห่งนั้น ท่านจึงได้อาศัยอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาหลายปี และณที่แห่งนั้น สมเด็จโต ท่านจึงได้พบคุณวิเศษแห่งการสวดมนต์ มีชาวบ้านผู้หนึ่งได้เข้ามาสนทนากับท่าน หลังจากได้ถวายอาหารแล้ว ชาวบ้านผู้นั้นท่านได้ทราบชื่อภายหลังว่า ชื่อนายผล นายผลได้เล่าให้สมเด็จโตฟังว่า เขาเป็นผู้ฝึกเวทมนต์คาถาอาคม เล่าเรียนจนมีญาณแก่กล้า และมักจะทดสอบเวทมนต์คาถาอาคมแก่พระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาปักกลดณบริเวณนี้เป็นประจำ นายผลเล่าว่า เขาได้ส่งอำนาจคุณไสยเข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายสมเด็จโตทุกคืน แต่ไม่ได้หวังทำร้ายให้เป็นบาปเป็นกรรมถึงตาย เพียงแต่ต้องการทดสอบดูว่าภิกษุรูปนี้จะมีวิชาอาคมแก่กล้า สามารถที่จะต่อสู้กับคุณไสยเขาได้หรือไม่ นายผล ก็ได้ทำคุณไสยใส่สมเด็จโตถึงเจ็ดวันเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยควายธนู หรือปล่อยหนังควาย ปล่อยตะขาบ ตลอดจนภูตพรายเข้ามาทำร้ายท่าน แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ปล่อยมาก็ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายสมเด็จโตได้เลย ดังนั้นในวันนี้นายผลจึงได้มากราบเพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนวิชาความรู้กับสมเด็จโต แต่สมเด็จโตท่านได้บอกว่าตัวอาตมาเองไม่ได้ศึกษาพระเวทมนต์คาถาหรือคุณไสยใด นายผลก็ไม่ยอมเชื่อ หาว่าท่านโกหก เพราะถ้าหากไม่มีของดีแล้ว ไฉนอำนาจคุณไสยดำที่เขาส่งมาจึงกลับเข้ามายังเขา ซึ่งเป็นผู้ที่กระทำไม่สามารถทำร้ายสมเด็จโตได้ สมเด็จวัดระฆังท่านก็ได้พยายามชี้แจงให้นายผลรู้ว่าท่านไม่มีวิชาเหล่านี้จริงๆ เพราะสาเหตุนี้ทำให้นายผลสงสัยยิ่งนักว่า เหตุใดสมเด็จโตท่านจึงไม่ได้รับภัยอันตรายจากอำนาจเวทมนต์คุณไสยดำที่เขาส่งมาทำร้ายได้ สมเด็จโต ท่านจึงบอกกล่าวแก่เขาว่า เมื่ออาตมาจะนอน อาตมาจะสวดแต่คำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ จนจิตมีความสงบนิ่งแล้ว จึงได้แผ่ส่วนกุศล ไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย และท่านก็จำวัดนอนเป็นปกติ เมื่อนายผล ได้ฟังดังนั้น จึงได้บอกแก่สมเด็จโตว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าขอร้องให้ท่าน ในวันนี้ก่อนที่ท่านจะจำวัด จงหยุดการสวดมนต์สักหนึ่งคืนได้หรือไม่ ข้าพเจ้าต้องการจะพิสูจน์ว่าการสวดมนต์ของท่านเช่นนี้ จะเป็นเกราะคุ้มภัยท่าน หรือเป็นเพราะอำนาจเวทมนต์คาถาในพูดผีปีศาจของข้าพเจ้าเสื่อมกันแน่ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าจะไม่ทำอันตรายแก่ท่านอาจารย์อย่างเด็ดขาด เพียงแต่ต้องการที่จะทดสอบให้ความรู้แจ้งเห็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้น สมเด็จโตท่านก็ได้ตกลงรับปากกับนายผลว่าคืนนี้จะไม่ทำการสวดมนต์ นายผลจึงได้ลากลับไป เมื่อครั้นถึงเวลาพลบค่ำ สมเด็จโตท่านก็นอนหรือจำวัดโดยไม่ได้ทำการสวดมนต์ตามที่ได้ปฏิบัติเป็นปกติ เมื่อท่านนอนหลับไป ท่านก็ได้รู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งว่า ท่านได้ยินเสียงกุกกุกกักกักดังขึ้นมา ท่านจึงได้จุดเทียนไข และท่านก็ได้พบกับตะขาบตัวใหญ่ยาวเท่าขาของท่าน กำลังเลื้อยเข้ามาอยู่ใกล้ตัวท่าน เลื้อยเข้ามาเกือบจะใกล้ตัวของท่าน สมเด็จโตท่านรู้สึกตกใจถึงกับหน้าถอดสี และด้วยสัญชาตญาณท่านจึงกล่าวคำสวดมนต์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ด้วยจิตยึดมั่นในพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งเป็นเวลานานเท่าใดไม่ทราบได้ เสียงกุกกักและตะขาบที่อยู่ข้างหน้าก็อันตรธานหายไป หลังจากนั้น สมเด็จโตท่านจึงได้จำวัดนอนเป็นปกติ ต่อมาในวันรุ่งขึ้น นายผลก็มาหาสมเด็จโตและได้กล่าวว่า เมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าได้ปล่อยตะขาบเข้าไปในกลดที่ท่านพักพำนักอยู่ สมเด็จโตจึงบอกว่าท่านได้ตื่นมาและตกใจจึงได้สวดมนต์ภาวนาและตะขาบตัวนั้นก็อันตรธานหายไป เมื่อได้ฟังดังนั้น นายผลจึงได้ยกมือไหว้พนมมือขึ้น แล้วกล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อแล้วว่าอำนาจเวทมนต์คาถาและคุณไสยใดๆของข้าพเจ้ามิอาจทำร้ายท่านได้ ก็เพราะอำนาจแก่การสวดมนต์ภาวนาของท่านเป็นเกราะคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆได้ สมเด็จโตท่านได้แสดงธรรมต่อไปว่าที่อาตมาได้เล่าให้ท่านทั้งหลายในที่นี้ได้ฟังกัน เพื่อให้เป็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ว่าเหล่าพรหมเทพได้มาฟังการสวดมนต์จริงดังที่อาตมาได้เทศไว้ เพราะถ้าไม่ใช่เหล่าพวกพรหมเทพแล้วไซก็คงไม่สามารถที่จะขับไล่สิ่งที่เกิดจากอำนาจคุณไสยที่นายผลส่งมาเล่นงานอาตมาได้อย่างแน่นอน ท่านเจ้าพระยาและอุบาสกอุบาสิกาในที่นั้นเมื่อได้ฟังคำเทศนาแล้วต่างยกมือขึ้นสาธุว่าอานิสงส์ของการสวดมนต์มีคุณค่าสูงส่งยิ่งนัก ขอนอบน้อมพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้เมตตาสั่งสอน ข้อคิดคติธรรมเตือนใจ ข้อปฏิบัติอันดีงาม เพื่อชี้ทางสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ลูกหลานได้น้อมนำปฏิบัติบูชา ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล ณ โอกาสนี้ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการให้ธรรมะเป็นทานว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดและเป็นสุดยอดแห่งการให้ทานทั้งปวง ผู้ให้ธรรมะเป็นทานถือว่าเป็นผู้ให้ความเป็นคน ให้สติปัญญา ให้ความพ้นทุกข์ ที่เป็นเช่นนั้น เพราะผู้ใดได้อ่านหรือฟังธรรมะแล้ว ย่อมเกิดความสำนึกที่ดี มีความภาคเพียรในการละชั่วทำดี มีสติปัญญา และมีความเพียรในการปฏิบัติตนให้พ้นจากทุกข์ สร้างสุขให้เกิดขึ้นแก่ตน คนรอบข้าง และต่อสังคมต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีค่ะ